สวัสดีค่ะ มาพบกับ INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อินดี้จะพาเพื่อนๆมาดูการใช้งานแผ่นเทปล่อนทนความร้อนกันค่ะ หลายๆท่านอาจจะเรียกแตกต่างกันไปตามการใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านำไปใช้กับเครื่องซีลทั้งชนิดมือกดหรือเท้าเหยียบ บางท่านจะเรียกว่าแผ่นรองซีลหรือผ้ารองเครื่องซีลนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้อินดี้จะนำแผ่นเทปล่อนทนความร้อนมาทำเป็นแผ่นรองอบขนมให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบถึงคุณสมบัติของเจ้าแผ่นเทปล่อนทนความร้อนกันก่อนนะคะ จุดเด่นเลยก็คือสามารถทนความร้อนได้ถึง สองร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ ทนความเย็นอยู่ที่ลบสี่สิบ องศาค่ะ เหนียวไม่ฉีกขาดง่าย และสามารถใช้กับอาหารได้ค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าจะนำมาใช้ในการรองอบขนมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ นำแผ่นเทปล่อนทนความร้อนมาตัดให้ได้ตามขนาดของพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ สามารถตัดได้ด้วยกรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถฉีกได้ด้วยมือเปล่านะคะ เพราะว่าเจ้าแผ่นเทปล่อนทนความร้อนมีความเหนียวมากๆค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สอง เมื่อตัดได้ตามขนาดแม่พิมพ์แล้ว เรามาเช็ดทำความสะอาด และใส่ลงไปในแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สามนะคะ เตรียมแป้งขนมที่ตีไว้ เทลงบนพิมพ์ที่รองด้วยแผ่นเทปล่อนหรือว่าแผ่นรองอบให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมคำนวณปริมาณของแป้งที่จะเทลงบนพิมพ์ด้วยนะคะ และเหลือพื้นที่สำหรับให้ขนมพองตัวขณะเข้าเตาอบไว้ด้วยค่ะ ถึงขั้นตอนที่สี่กันแล้วค่ะ เปิดเตาอบปรับอุณหภูมิที่ต้องการและใส่ขนมของเราเข้าเตาอบได้เลยค่ะ แอดมินปรับอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ใช้เวลาอบอยู่ที่ สี่สิบ นาทีค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดไว้แล้วนะคะ ขนมของเราจะพองฟูและสุกพร้อมรับประทานค่ะ แล้วนำขนมออกจากเตาอบ พักไว้ให้อุณหภูมิลดลงสักครู่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองลอกแผ่นรองอบออกจากตัวขนมกันค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่พื้นผิวเรียบมันเงาและลื่นนะคะ ทำให้แผ่นรองอบไม่ติดขนมมากนักและลอกออกง่ายมากๆค่ะ ผ่านอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานานถึง สี่สิบ นาที แผ่นรองอบของเรายังคงสภาพเดิมอยู่เลยค่ะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เรามาทราบถึงวิธีการทำความสะอาดกันบ้างค่ะ เจ้าแผ่นเทปล่อนทนความร้อนหรือว่าแผ่นรองอบของเรานะคะ ทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ สามารถเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าหรือทิชชู่ คราบที่ติดอยู่ก็จะหลุดออกหมดแล้วค่ะ หรือว่าเราจะล้างด้วยน้ำยาล้างจาน แค่นี้ก็สะอาดและพร้อมนำกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วค่ะ พอทราบถึงการใช้งานบางส่วนแล้ว เพื่อนๆน่าจะพอเลือกใช้แผ่นเทปล่อนทนความร้อนให้ตรงตามความต้องการกันได้บ้างแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามคลิปของเราค่ะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ